ครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ KowClip Channel คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมา บอกเคล็ดลับวิธีเนาะในการเพิ่มประสิทธิภาพในการตัดไม้นะครับหรือเก็บเกี่ยวทรัพยากรที่ได้เฟืองเยอะๆนะครับอย่างเช่นตรงนี้เนาะ อย่างเช่นทรัพยากรหินอะไรอย่างนี้ก่อนอื่นเรามาพูดกันก่อนนะครับว่าการเก็บเกี่ยวทรัพยากรมันคืออะไรนะครับ การเก็บเกี่ยวทรัพยากรก็คือมันจะ ทำลายทรัพยากรที่มีอยู่บนพื้นที่หรือว่าทำลายไอ้สภาพพื้นที่ที่เป็นป่าหรือป่าฝนอย่างเงี้ย ทิ้งไปนะครับเพื่อแลกกับ เฟืองที่เราจะได้หรือ เฟืองและข้าวนะครับในบางสภาพพื้นที่เนาะ โอเคก็อย่างเช่นถ้าเราตัดป่าอันนี้คือป่าฝนนะครับ rainforest อย่างเงี้ยเราก็จะได้เฟืองแล้วก็ข้าวนะครับ หรือว่าถ้าเราตัดไม้ตัดป่าปกติ woods อย่างเงี้ย เราก็จะได้เฟืองเต็มๆเลยนะครับคือเหมือนเกมมันจะมีสูตรของมันอยู่นะครับตามเทคโนโลยีที่เราวิจัยได้เนาะมันจะเอาไปคำนวณอะไรบางอย่างจะทำให้ได้ข้าวมาอย่างเช่นณขณะนี้ผมตัดไม้ผมจะได้36นะครับแต่ถ้าเราไปตัดป่าฝนเนี่ย เราจะได้ข้าว18เฟือง18เห็นไหมมันก็จะเป็น36แล้วก็มาแบ่งครึ่งกันนะครับเป็นข้าวกับเฟืองเนาะ หรือว่าอย่างทรัพยากรหินนะครับเนี่ยอย่างนี้ถ้าเราเกี่ยวเราก็จะได้เฟือง36เหมือนกันก็คือเราจะได้เท่าๆคือเท่ากันหมดเลยนะครับแล้วแต่ประเภทว่าเราจะได้ข้าวหรือเฟืองอย่างเช่นกวางตรงนี้พอเราเก็บเกี่ยวกวางเราก็จะได้เฟืองเช่นเดียวกันนะครับก็ที่ต้องจำไว้ก็คือมีป่าวูดปกติมีกวางเนาะมีหิน อย่างเงี้ยสโตนนะครับก็จะได้เฟืองเต็มๆ หรือว่าอย่างอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างกล้วยนะครับกล้วยอย่างเงี้ยจะทำให้เราได้ข้าวเต็มๆเลยนะ36หน่วยนะครับ ประมาณนี้หรือว่าอาจจะมีอันนี้อาจจะไม่ค่อยได้เจอก็คืออย่างเช่น copper หรือทองแดงเงี้ยเก็บแล้วเราจะได้ทองนะครับรู้สึกว่าทองจะได้72ก็คือ36คูณ2มั้ง หรือว่าอย่าง maize นะครับ ไอ้ maize นี่มันคือข้าวโพดใช่ไหมข้าวโพดแดงอย่างนี้ปะอันนี้ก็ได้ทองเช่นเดียวกันนะครับ ประมาณนี้ก็จะส่วนใหญ่หลักๆผมจะพูดเท่าที่ผมรู้นะก็คือข้าวนะครับเฟืองแล้วก็ทองที่เราจะสามารถเก็บเกี่ยวได้นะครับ ก็การเก็บเกี่ยวทรัพยากรนะครับมันจะแลกมาด้วยการทำให้ทรัพยากรเราหายไปเนาะอย่างเช่นถ้าเราเกี่ยวกวางตรงนี้ทิ้งเนี่ย มันก็เฟืองเราจะหายไป1หน่วยบนพื้นที่นี้นะครับกดดูได้เลยเนี่ยอย่างนี้เห็นไหมเกี่ยวปุ๊บได้เฟืองแต่ว่าเฟืองบนพื้นที่นี้จะหายไป1หน่วยนะครับหรือว่าอย่างเช่นถ้าเรา ตัดป่าฝนตรงนี้ทิ้งไปนะครับป่าฝนถ้าจำไม่ผิดมันจะให้ข้าวนะครับเนี่ย ตัดป่าฝนก็จะได้ข้าวกับเฟืองอย่างละ18แล้วข้าวตรงนี้ก็จะหายไปนะครับตัดไม้เนี่ยมันคุ้มไหมที่เราต้องแลก เฟือง1หน่วยนะครับบนพื้นที่นี้ไปให้กับ เฟืองทันทีณ turn นี้ อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะครับ ก็คือถ้าเราตัดไม้ตอนนี้เราจะได้เฟือง 21 หน่วยเนาะ เนี่ย อย่างนี้นะครับ ตัดไม้เนี่ยเราจะใช้ charge builder 1 charge งั้นเรามาดู builder กันว่าเราใช้เฟืองเท่าไหร่ณขณะนี้ ผมมี builder 2คนนะครับ ถ้าเราสร้าง builder ตอนนี้เนี่ย เราจะใช้เฟือง 54 หน่วยนะ ดูตรงนี้ ใช้เฟือง 54 หน่วยนะครับ แต่เราตัดไม้เนี่ยเราจะได้เฟืองมา 21 หน่วยนะครับ สรุปก็คือ เดี๋ยวต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ ต้องมาหารก่อนใช่ไหม54 หน่วย พอเราสร้าง builder เสร็จเนี่ย เราจะได้ builder ออกมา 3 ชาร์ตใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็เอา 3 ไปหาร 54 เราก็จะได้18 ต่อ 1 ชาร์ต แต่ว่าตอนนี้เราใช้ charge builder เนี่ยในการตัดไม้เนี่ย มันได้ 21 หน่วย สรุปก็คือเราได้กำไรมา 3 หน่วยนะครับ ในการตัดไม้ อันนี้ก็คือดูคร่าวๆกำไรนิดนึงใช่ไหมบางคนก็บอก เอ๊ะ แล้วมันจะคุ้มเหรอทำไม เห็นผมถึงใช้เล่นกันใช่ไหม เรามีวิธีในการเพิ่มโบนัส ในการตัดไม้ตรงนี้อยู่นะครับ ให้มันคุ้มค่ากว่าเดิมเนาะ จากตัดไม้อย่างเช่นตรงนี้เนี่ย เราต้องใช้ builder 3 ชาร์จในการตัดออกมา เพื่อให้ได้ builder อีกคนนะครับ แล้วก็เฟืองเกินมากำไรอีกนิดหน่อยใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีวิธีไหนบ้างในการเพิ่มประสิทธิภาพในการตัดไม้นะครับ โอเคครับ กลับมาหน้าหลักกันแล้ว วิธีแรกเลยนะครับ ที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการ เก็บเกี่ยวให้ได้เฟืองมากขึ้นนะครับ ให้ได้คุ้มค่ามากยิ่งขึ้นก็คือคนนี้เลยครับข้าหลวง Magnus ของเรานั่นเองนะครับ ข้าหลวงคนนี้ ความสามารถแรกที่เรา จ้างเข้ามาเลยเนาะก็คือบวก 50% yield นะครับ ให้กับการ plot harvest and feature ก็คือในการเก็บเกี่ยวเนี่ย มันจะให้โบนัสเราเพิ่มขึ้นอีก 50% ก็คือสมมติตรงนี้ตอนนี้เราเก็บเกี่ยวตัดไม้เนี่ยเราได้ 57 เฟืองใช่ไหมแต่ถ้าเมืองที่มี Magnus อยู่เนี่ยจะให้เพิ่มขึ้นไปอีก 50% นะครับ สรุปก็คือถ้าเราตัดไม้ตรงนี้เราจะได้ประมาณ80 หน่วยโดยประมาณนะครับ โอเค ถ้าพูดเฉยๆอาจจะไม่เห็นภาพ เดี๋ยวเรามาลองสร้าง spearman กันดูนะครับ spearman ใช้ 65 เฟืองนี่ดูตรงนี้ได้เลยเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาตัดไม้ตรงนี้ตรงที่ที่ไม่มี Magnus นะครับ เราตัดไม้ปุ๊บ โป๊ะเห็นไหม เราจะได้เฟืองมาเท่าไหร่เนี่ย 45 หน่วย เอ๊ะทำไมมันไม่ได้54เอาละ <laughs> รู้สึกว่า UI จะไม่ตรงใช่ไหม เดี๋ยวขอ refresh แป๊บหนึ่งนะครับ มาดูกันใหม่ ยัง 38 อยู่นะ เอาเป็นว่าเราตัดไม้ตอนนี้เราได้ 45 หน่วยนะครับ รู้สึกว่า UI มันจะไม่ตรงนะเนี่ย โอเค มา แล้วมาดู spearman ตรงนี้กัน นะครับ spearman ตรงนี้พอเราตัดไม้ปุ๊บ 57 หน่วยตรงนี้เหรอ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ 57 แล้วทำไมผมตัดไม้ตรงนี้ผมได้ 38 วะเนี่ย อ๋อ <laughs> โอเคครับคุณผู้ชมก็คือโบนัสของ Magnus เนี่ย มันคำนวณเกมมันคำนวณรวมไปแล้วนะ สรุปตอนนี้ก็คือเมืองนี้เนี่ย ตัดไม้ได้เฟือง 45 ใช่ปะแต่ถ้าเรา ตัดไม้เมืองนี้นะครับ จากที่มันโชว์ 38 ตรงนี้นะ เห็นไหมแต่ถ้าเมืองที่มี Magnus อยู่เนี่ย ตัดไม้ปุ๊บ มันให้ 57 เฟืองครับ มันคำนวณไปแล้ว กดปุ๊บได้ spearman เลย อ่ะ อันนี้คือวิธีหนึ่ง Magnus นะครับ เป็นวิธีเพิ่มโบนัสในการเก็บเกี่ยวทรัพยากรเนาะ เราตัดไม้ตัดป่าเหมือนกันเลยตัด wood เหมือนกันนะครับ คือเมืองนี้ สร้างไม่เสร็จ แต่เมืองนี้สร้าง spearman เสร็จนะครับ เอาง่ายๆก็คือตัดไม้ดีขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับ Magnus นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูโบนัสที่ 2 กัน โบนัสที่ 2 ก็คือ การ์ดครับ คือการ์ดเนี่ยมันจะเพิ่มเฟืองให้เราได้นะครับ ตามเงื่อนไขที่การ์ดกำหนดไว้ อย่างเช่นการ์ดใบนี้นะครับ ถ้าเราสร้าง unit melee anti cavalry หรือว่า range unit เอาง่ายๆก็คือ warrior จำพวก warrior นักธนูหรือว่า พลหอกนะครับ ถ้าเราใช้การ์ดใบนี้เนี่ย เราจะได้เฟือง มาเพิ่มอีก 50%ซึ่งตรงนี้เนี่ย เวลาเราตัดไม้ ไอ้เฟืองตรงมันจะเพิ่มโบนัสตรงนี้เข้าไปด้วยนะครับ มันจะทำยังไงให้เห็นภาพวะเนี่ย <laughs> เพราะว่าเราสร้างทหารแบบว่า ทหารที่เฟืองเยอะสุดตอนนี้ก็คือ spearman เนาะเฟือง 65 ซึ่งแค่ใช้แค่ Magnus มันก็เห็นภาพแล้วนะครับว่า เรา ได้ เดี๋ยวมันต้องทำไงดี โกงเอานิดนึง โอเค มาดูกันที่ อันนี้เลยแล้วกัน military tactic นะครับ เดี๋ยวเรา วิจัยให้เสร็จไปเลย โอเค แล้วก็ต้อง refresh นิดนึงนะครับ มาก็ไม่มีตัดต่ออะไรนะ <laughs> ทำสดเลยอธิบายให้คุณผู้ชมเห็นภาพ โอเค เราจะมี spearman เมืองนี้มันไม่เห็นแล้วเนาะ มันต้องมาเมืองนี้แทนแล้วกันครับ ก็คือเรามี pikeman ตรงนี้ใช่ไหม ทำไงดี pikeman นี่มัน ถ้างั้นเราสร้าง pikeman คนนี้ออกมาก่อน จะได้เห็นภาพนะครับ โอเค ออกมาไว้ที่อื่น อ่ะ นั้นเรามาเริ่มกันใหม่ เดี๋ยวผมจะทำให้เห็นเลย ทั้ง 3 แบบก็คือ แบบที่มีทั้ง ใส่การ์ด ยังไม่ใส่การ์ด แล้วตัดไม้ เมืองนี้ก็มีไม้อยู่นะครับ มี wood อยู่ตรงนี้ เนี่ยเดี๋ยวผมตัดไม้ได้ 45 เฟืองใช่ไหม แต่ผมไม่รู้ว่าเกมมันจะตัดแล้วให้ออกมาเท่าไหร่ เอาเป็นว่าตัดออกมาแล้วมันเพิ่มจาก0เป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวเราก็มาใช้ตรงนั้นเป็นมาตรฐานกลางแล้วกัน มาตรฐานต่ำสุดก็คือไม่มีโบนัสอะไรเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามากดตรงนี้ ก็คือทุกคน pikeman ทุกเมืองนะครับ เริ่มที่0นะ เดี๋ยวเมืองนี้จะมาเป็นตัวอย่างที่เรายังไม่ใส่การ์ดนะครับ เอ๊ะแต่ว่า เดี๋ยวนะ unit ของเรา pikeman มันอยู่ยุคไหนวะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ใส่การ์ดไปคลาสสิกใช่ไหม ไม่ใช่มันไปอยู่ medieval แล้ว ถ้างั้นเราต้องตามใส่การ์ดตาม เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> โอเคครับ มาดูกัน เมืองนี้ Pikeman ใช่ไหม ผมยังไม่ได้ใส่การ์ดอะไรเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยว เมืองถัดไปผมจะใส่การ์ด สร้าง unit เราได้เฟืองเยอะขึ้น 50% เนาะโอเค เรามาตัดไม้ pikeman คนนี้ก่อนนะครับ จาก 0 จะเป็นเท่าไหร่เป็น 53 ใช่ไหมเราได้เฟืองมา 53 นะครับ โอเค ต่อไปถ้าเราใส่การ์ด ใบนี้ เดี๋ยวอันนี้ใส่อะไรก็ได้ builder คนใหม่ได้2ชาร์จแล้วกัน โอเค เราใส่การ์ดใบนี้ลงไปนะครับ ก็คือบวก 50% เฟืองให้กับการสร้าง unit ต่อต้านไอ anti cavalry ด้วยนะครับ pikeman คนนี้ถ้าเราตัดป่าตรงนี้ wood นะครับ เมืองนี้ได้ 53 ใช่ไหม เมืองนี้เราใส่การ์ดเข้าไปแล้วนะครับ เราจะได้เฟืองมา 78 นะครับ เยอะขึ้นไหม เยอะขึ้นนะ จาก 53 เป็น 78 ก็คือได้เฟืองมาเพิ่มอีก 50% นะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องได้เฟืองต่อ turn บวก 50% นะ เฟืองในการเก็บเกี่ยวที่เราใส่เข้ามา ถ้าตรงเงื่อนไขเนี่ย เราจะได้โบนัสเฟืองเพิ่มด้วยนะครับ โอเค แล้วก็มาถึงเมืองนี้ครับ เนี่ยจากศูนย์เฟืองนะครับ เรามีทั้ง Magnus นะ Magnus ที่ให้ โบนัสการเก็บเกี่ยว 50% แล้วก็เรามีการ์ดบวก 50% เฟืองในการสร้าง unit anti cavalry นะครับ ซึ่ง Pikeman ก็เป็น anti cavalry นะ โอเค เราก็จะมาตัดไม้กันนะครับ มาดูสรุปกันใหม่ เมืองนี้ได้ 53 เฟือง เมืองนี้ได้ 78 เฟืองนะครับ ถ้าคำนวณไม่ผิด เมืองของเราเนี่ยจะต้องได้ 106 เฟืองนะครับสำหรับเมืองนี้เพราะว่า 50% ของ Magnus นะครับ 50% ของ Magnus ตรงนี้ บวกกับ 50% ของการ์ดใบนี้มันจะกลายเป็น 100% ใช่ไหม บวก 100% ก็คือบวกอีกเท่าตัว 100% ของ 53 ก็คือ 53 นะครับ ก็จะกลายเป็น 53 บวก 53 ก็ได้ 106 นะ โอเค มาดูกันว่าจะได้ 106 จริงไหมนะครับ ตัดไม้ปุ๊บ ได้ 115 เลยฮะ <laughs> ได้ แหม มันคูณทบกันหรือเปล่าเนี่ย เอาเป็นว่าถ้าจำง่ายๆนะครับ คือไม่ต้องเป๊ะก็ได้เลขอ่ะ คือผมก็ไม่ได้แบบมันต้องเป๊ะขนาดนั้นไง คือเราไม่ได้โดนโกงนะครับ มันให้เยอะกว่าที่คำนวณไว้ซะด้วยนะ <laughs> ยังไงก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วใช่ไหม สรุปก็คือถ้าเราไม่ใส่การ์ดอะไรเลยแล้วเราตัดไม้นะครับ เราได้แค่นี้ 53 เฟือง ถ้าเราใส่การ์ดแต่เมืองนั้นยังไม่มี Magnus อยู่นะครับ ก็คือเราจะได้เฟืองมา 78 เฟือง ก็คือเพิ่มมา 50% เนาะตามเงื่อนไข ส่วนเมืองนี้มีทั้งการ์ดโบนัสสร้างทหาร แล้วก็ Magnus ประจำอยู่นะครับ เวลาเราเก็บเกี่ยวทรัพยากรที่ให้หินเนี่ย ให้เฟืองเนี่ย เราก็จะได้เฟืองเพิ่มขึ้นมา 100% เลยนะครับ โอเค แล้วมันมีเงื่อนไขอื่นอีกนะครับ คือจริงๆเนี่ยมันก็แล้วแต่เลยอย่างที่ผมเลือกอียิปต์มาสาธิตในครั้งนี้ก็คืออียิปต์เนี่ย มีเงื่อนไขอยู่ว่า จะได้บวก 15% เฟืองนะครับ ถ้าสร้าง เขตหรือ wonder ติดแม่น้ำ ก็เดี๋ยวเรามาลองกันเลยก็ได้นะ เดี๋ยวก่อนนะครับ ไหนมาดูเขต เมืองนี้สร้างได้ 2 เขตเนาะ ถ้างั้นเดี๋ยวผมลอง encampment ที่ 1 ตรงนี้นะครับ ลงไปเลย แล้วก็ campus ติดแม่น้ำที่ 1 ตรงนี้ มา แล้วทีนี้เราก็โกงได้นะครับ ก็ตัดให้มันเคลื่อนที่ได้ใน turn เดียวกัน โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะตรงเงื่อนไขไหม เริ่มที่ encampment ก่อน ทุกเขาเรียกว่าอะไรนะ ทุกที่เนี่ยใช้ 122 เฟืองเท่ากันนะครับในการสร้าง แต่ทุกคนจะสังเกตเห็นแล้วว่า encampment จะใช้เวลา 22 turn ในการสร้างนะครับ แต่ว่า campus สร้าง 19 turn เพราะว่ามันคำนวณความสามารถของอียิปต์ไปแล้วนะครับ เขตที่อยู่ติดแม่น้ำเนี่ยจะได้เฟืองเพิ่ม โอเค มาดูกัน encampment นะครับ ถ้าเราเกี่ยวกวางตรงนี้เกี่ยวกวางจะได้เฟืองนะครับ 45 ใช่ไหม encampment เนี่ยเกี่ยวปุ๊บ เราได้เฟืองเท่าไหร่ครับ 45 ตามจริงเลยนะ แต่ถ้าเรามาเกี่ยวกวางให้กับเขต campus นะครับที่อยู่ติดกับแม่น้ำซึ่งตรงเงื่อนไขบวกเฟืองเพิ่ม 15% นะครับ อย่างนี้เกี่ยวปุ๊บ เราจะได้เฟืองมา 51 เฟืองนะครับ ก็คือ encampment เราได้ 45 เฟือง campus ได้ 51 เฟืองนะครับ ก็คือมันบวกขึ้นมา 15%ตามเงื่อนไขนะครับ จริงๆมันมีความสามารถของชาติอื่นอีกอย่างเช่นนูเบียอย่างเงี้ย ถ้าเมืองไหนมีพีระมิดของนูเบียอยู่นะครับ เราจะสร้างเขตได้ดีขึ้นเนาะ มันก็จะไปบวกเพิ่มให้กับการเก็บเกี่ยวการตัดไม้ด้วยนะครับ ทีนี้มันยังมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบใช้ในเกือบทุกๆเกมเลยนะครับ เป็นโบนัสที่เป็น combo ที่จะทำให้เราสร้างคนตั้งเมืองออกมาได้เยอะๆเลยนะครับ ก็คือเราจะมี government plaza ใช่ไหม ตรงนี้เดี๋ยวเราสร้างเลย สร้างแบบโกงนี่แหละ มีของให้โกงนะครับ ก็สร้างเลยเนาะ โอเคครับ ผมกลับมาแล้วคุณผู้ชมก็คือมันจะมีสิ่งปลูกสร้างนี้นะครับ คือ ancestral hall นะสิ่งปลูกสร้างนี้เนี่ยถ้าสร้างเสร็จนะครับ มันจะให้เฟืองอีก 50% นะครับ ในการสร้างคนตั้งเมืองในเมืองนี้นะครับ ก็คือเมืองที่มี ancestral hall อยู่เนาะ คือถ้าเราสร้างเสร็จปุ๊บนะครับ เดี๋ยวผมสร้างให้เสร็จเลย เพื่อความโกง จะได้อธิบายให้เห็นภาพ อ๋อโอเค เรียบร้อยนะครับ ก็คือเรามี ancestral hall แล้วเนาะ โอเค ทีนี้เนี่ยเวลาเราจะสร้างคนตั้งเมืองนะครับ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบเหมือนเดิม <laughs> โอเค เรามาเปรียบเทียบ เดี๋ยวก่อนนะ เรามาใส่ อย่าเพิ่งใส่การ์ดนะครับ เดี๋ยวมันจะมี เรามีการ์ดนี้ด้วยนะ combo ก็คือใส่การ์ดบวก 50% ในเฟืองในการสร้างคนตั้งเมืองนะครับ แล้วก็เรามี Magnus นะครับ โอเค ถ้าเป็นไปได้เนี่ย Magnus ให้คุณผู้ชมอัพยศนี้ให้เขาด้วยนะครับ เวลาสร้างคนตั้งเมืองในเมืองที่ Magnus ประจำอยู่นะ เราจะไม่เสียประชากรไปนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยเวลาเราสร้างคนตั้งเมืองเนี่ย ประชากรในเมืองนั้นจะลดลง 1 คนนะครับ แล้วก็เรามี Ancestral Hall ใช่ไหมบวก 50% ในการสร้างคนตั้งเมือง อันนี้คือโบนัสที่รวมๆกันนะครับ ก็คือเรามี 3 โบนัสที่บวกอย่างละ 50 เพราะฉะนั้นเราจะได้เฟืองเพิ่มขึ้นมาอีก 150% ในการสร้างคนตั้งเมืองในเมืองนี้นะครับ ก็คือเมืองที่มี Ancestral Hall และมี Magnus ประจำอยู่ อันนี้คือคอมโบที่ผมใช้เนาะ ถ้าใครดูผมเล่นมาเยอะ ก็น่าจะเคยเห็นผ่านตามมาบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวมาสาธิตกันก่อนเลยก็คือสร้างคนตั้งเมืองที่เมืองนี้ แล้วก็เมืองนี้ใช่ไหม แล้วก็เมืองนี้ นะครับ ทุกคนใช้ 80 เฟืองเท่ากันนะ แต่ว่าเวลาเราสร้างคนตั้งเมืองเสร็จคนหนึ่งเนี่ยเฟืองมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มที่เมืองนี้ก่อนเช็ค โอเค เช็คเรียบร้อยนะครับ เราตัดไม้เข้าเมืองนี้เราจะได้เฟือง 61 หน่วยเห็นไหม แต่ถ้าเราสร้างตัดไม้ที่เมืองนี้นะครับ ไม่ เราต้องใส่การ์ดก่อนใช่ปะ นี่ไง อันนี้ใส่อะไรก็ได้ ใส่ไปก่อนนะครับ ก็คือสร้างคนตั้งเมือง ได้เฟืองเพิ่ม 50% ทีนี้เรามา ตรงนี้เราได้ 61 หน่วยใช่ปะ อันนี้ตัดไม้ปุ๊บ เราได้คนตั้งเมืองออกมาเลยครับ ซึ่งมองไม่เห็นว่าได้เท่าไหร่เนาะ แต่มันก็จะทำให้ เมืองนี้ ต้องใช้เฟืองในการสร้างคนตั้งเมืองเพิ่มขึ้นนิดหนึ่งนะครับ ใช่ปะเนี่ย มองไม่เห็นนะ เดี๋ยวเราต้องอาจจะต้อง refresh โดยการสร้างอย่างอื่น ไปสัก turn ก่อนนะครับ อ่ะ คนตั้งเมืองเราเป็นไงบ้าง นี่ ใช้ 110 เฟืองแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ก็คืออันนี้ 80 หน่วยเราตัดได้ทันทีใช่ปะคนนี้เราได้แค่ประมาณ 60 กว่าหน่วยนะครับ ในการตัดไม้ตะกี้ แล้วมาดูเมืองนี้ ว่าจะได้เท่าไหร่ เมืองนี้ได้ 80 ใช่ปะแต่เมืองนี้เรามีทั้ง Magnus นะครับ มี Ancestral Hall แล้วก็มีการ์ดโบนัสคนตั้งสร้างคนตั้งเมืองเนาะ เรามาเกี่ยวกันเลยครับ เกี่ยวปุ๊บ เราจะได้เฟือง เนี่ย เกี่ยวปุ๊บได้เลยครับ แล้วต่อ สร้างคือคนตั้งเมืองจะใช้เฟืองเนี่ย คนต่อไป 140 ใช่ปะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเกี่ยวให้ดูเลย 140 เฟือง ปุ๊บ เนี่ยก็ได้ครับ สรุปก็คือที่เราเกี่ยวไปเนี่ย มันได้เกิน 140 เฟืองอีกอะ <laughs> เดี๋ยว เราต้องเอาให้เห็นภาพ คือต้องแบบว่า ไอ้พวกนี้ออกไปที่อื่นก่อน โอเค คนตั้งเมือง 170 หน่วยใช่ปะ แล้วผมให้คนนี้เป็น คนเกี่ยวครับ เราได้ 162 เฟืองครับคุณผู้ชม จากคอมโบทั้งหมด แล้วก็สังเกตเห็นว่าเมืองนี้สร้างคนตั้งเมืองเสร็จแล้วประชากรจาก 5 เหลือ 4 คนใช่ไหม แต่ถ้าผมมี Magnus ที่มียศนี้ประจำอยู่ด้วยนะครับ ไอ้ที่มียศนี้อยู่เนี่ย เวลาเราสร้างคนตั้งเมืองเราจะไม่เสียประชากรนะครับ เนี่ยเราสร้างออกมา 2 คนแล้ว เรายังไม่เสียประชากรเลย เดี๋ยวเราจะได้อีก 1 คนแล้วด้วยนะ ก็ เป็นคอมโบประมาณนี้ แล้วก็วิธีใช้ วิธีทำให้สร้างทุกอย่างไม่ใช่วิธีที่ทำให้เก็บเกี่ยวป่าหรือเกี่ยวพวกที่ได้เฟืองเนี่ยแล้วให้ประสิทธิภาพเยอะขึ้นนะครับเคล็ดลับก็ประมาณนี้แล้ว combo ที่ผมใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการสร้างคนตั้งเมืองนี่แหละ แล้วก็ จะเอาไปประยุกต์ใช้กับการสร้างทหารก็ได้นะครับสร้าง pikeman ที่ผมทำให้ดูไปตอนกลางๆคลิปเนาะ หรืออย่างเช่นตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าตรงนี้เราจะได้แค่เฟืองแค่นิดนึงเดี๋ยวผมสร้างคนนี้ให้เสร็จก่อนจะได้เห็นภาพ มาพูดแบบ ด้นสดนี่แหละ ไม่ได้เตรียมอะไรมากนะครับ เดี๋ยวเราต้องให้เฟืองมัน overflow ไป ที่ ตรงนี้ก่อนเราจะได้เห็นภาพ เวลาสร้างคนตั้งเมืองใช้เฟือง200อย่างเงี้ย ถ้าเรามาตัดป่าฝนนะครับเราจะได้เฟืองแค่ครึ่งหนึ่งอะ คำนวณง่ายๆแต่เราจะได้ข้าวด้วยนะ จาก60ไอ้40ที่มันให้เนี่ยเราตัดไปปุ๊บเราได้80ครับ <laughs> เพราะเรายังมี โบนัสจากการ์ด คนตั้งเมืองเนาะแล้วก็มีโบนัสจาก Ancestral Hall นะครับเป็น combo ในการสร้างคนตั้งเมืองถ้าอย่างเช่นป่าฝนเนี่ยปกติจะตัด2ช่องเราจะได้คนตั้งเมืองมาเกือบคนหนึ่ง ประมาณนี้ คือถ้าเราไม่มี combo นี้นะครับเราจะตัดไม้ประมาณ4คนอ่ะตัดป่าประมาณ4ครั้งนะครับเราถึงจะได้ คนตั้งเมืองมาคนหนึ่งอย่างเช่นเดี๋ยว มาดูตรงนี้ก็ได้นะ อธิบายให้เข้าใจนะครับแต่ก็ ไม่ได้เป็นแบบว่าทำคลิปอย่างเป็นทางการ เนี่ยมาดูตรงนี้ก็ได้ตัดไม้ปุ๊บ อ้าว2คนเองเหรอ เนี่ย1 2 3ประมาณนี้นะครับอันนี้คือตัดวูดนะเนี่ยไม่ใช่ตัดป่าฝนนะครับ คือถ้าตัดป่าฝนเนี่ยผมว่าใช้4คนแน่นอน คือถ้ามีวูดอะก็ดีใช่แล้วก็ ข้อควรระวังอย่างหนึ่งก็คืออย่าถางป่าหมดเมืองนะครับ อย่างถ้าเราถางป่าหมดเมืองอย่างนี้เนี่ยพื้นที่เราจะเหลือแล้วถ้าพื้นที่เราเป็นพื้นเรียบหมดเลยนะ เราจะไม่มีเฟืองเหลือในการใช้การผลิตนะครับ เนี่ยตรงนี้มันจะลดลงเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องระวังนิดนึงถ้าเมืองไหน ไม่มีเนินเลยอย่างเช่นเมืองนี้เนี่ย เราควรเหลือป่าไว้สัก ผืน2ผืนนะป่าเราจะได้ทำโรงเลื่อยไม้ได้ในภายหลังนะครับ คืออย่าไปตัดหมดนะถ้าตัดหมดแล้ว มันเหลือแต่ข้าวอย่างนี้แล้วเมืองไม่มีเฟืองอ่ะมันก็จะสร้างอะไรไม่ได้เลยนะ ก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับคลิปนี้ก็จะลูกทุ่งนิดนึงนะครับ <laughs> เอาเป็นว่าสรุปคอมโบสำคัญให้ก็คือมีการ์ด ในการตัดไม้นี่การ์ดใบนี้นะครับในการสร้างทหารทั้งหมดเนาะอันนี้ถ้าเราอยากสร้าง wonder เร็วๆเนี่ยเราใส่การ์ดใบนี้เข้าไปก่อนนะครับแล้วค่อยตัดไม้ก็ได้นะ แต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือย้าย Magnus ไปอยู่เมืองที่เราต้องการจะสร้าง Wonder นะครับ พอย้ายไปปุ๊บ เราก็รอ 5 turn ให้ Magnus ประจำเมืองก่อน แล้วเราก็ใช้ Builder ที่เรารออยู่แล้วในการตัดไม้พร้อมกับใช้การ์ด Wonder ได้โบนัสเฟือง 15% ด้วยนะครับ แล้วก็ combo หลักสรุปอีกรอบหนึ่งก็คือ combo หลักสำคัญเลยที่ผมใช้บ่อยๆนะครับ ในการกระจายคนตั้งเมืองออกจากเมืองที่มี Government Plaza อยู่ตรงนี้ แล้วก็สร้าง Ancestral Hall เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าอันนี้ยิ่งคุ้มกว่าเดิมนะก็คือเราตัดไม้ออกมาใช่ปะแล้วคนตั้งเมืองเนี่ย เดี๋ยวแล้วคนตั้งเมืองเราก็ไปตั้งเมืองอย่างเงี้ย เราจะได้ Builder ฟรีมา 1 คนด้วยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย ซึ่งก็เหมือนเราใช้ชาร์จประมาณ 2-3 ชาร์จในการเอา Builder คืนมา ก็คือเหมือนถอนทุน Builder คืน แล้วเราก็ได้คนตั้งเมืองมาด้วยนะครับคนหนึ่ง คือการตัดไม้เนี่ยมันคุ้มนะครับ ถ้าเราใช้ให้เป็นนะ การตัดไม้ก็จะทรงประสิทธิภาพนะครับ มาสรุป combo อีกรอบมี Magnus นะครับ แล้วก็มีการ์ดสร้างบวกเฟือง 50% ให้กับคนตั้งเมือง แล้วก็มี Ancestral Hall เนาะ หลักใหญ่ใจความสำคัญ combo สำคัญที่น่าใช้ที่สุดนะครับ หรือถ้าจะสร้างทหารก็คือใส่การ์ดบวกเฟืองให้กับการสร้างทหาร 50%แล้วค่อยตัดไม้ ถ้าจะให้ดีก็ใส่การ์ดทหาร 50% แล้วก็มี Magnus ด้วยอย่างที่ผมสาธิตไปตอนต้นคลิปเนาะประมาณนี้ครับ ครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าใครอยากสนับสนุนช่องก็กดจอยเป็น member กันได้นะครับ แล้วก็ติดตามคลิป Civilization Gameplay กันได้เรื่อยๆนะครับในช่องของผมนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชม ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ